นี่น้องเลดคาบาร่าของเราก็บานแล้วนะคะทุกคน สวยมาก ดอกใหญ่มาก อยากได้อีกต้นหนึ่งเลยอ่ะ สวยมาก ส่วนน้องพิงค์ของเราก็ กำลังติดดอก สูงเชียว
ได้แล้วคะน้าของเรา คะน้าที่ออกดอกแล้วนะ เราชอบคะน้าที่ออกดอกแล้วมากเลยนะ กรอบกรึบๆเลยอาจจะดู แก่ไปนิดนึงแต่ว่าเราชอบ ส่วนตัวชอบ นี่เป็นคะน้าอีกต้นหนึ่งนะ ต้นน้อยๆก็คิดว่าแบบ จะเก็บเลย เพราะว่า เดี๋ยวจะใกล้ที่จะ โละและ จะเอาอย่างอื่นลง ไม่มี ยาฆ่าแมลงปลอดสารพิษนี่ดูได้โดนแทะโดนกินจากตัวหนอนนะคะ ปลอดสารพิษ ไร้ยาฆ่าแมลง เราก็ถอนมาเลย เนี่ยต้นอ่อนไอ้ต้นกะหล่ำปีอย่างเงี้ยไปผัดน้ำมันหอยนะทุกคน มันอร่อยมาก ถ้าใครปลูกแล้วแบบมันท้อมันเหนื่อยรู้สึกว่าแบบมันไม่ออกหัวสักทีตัดต้นมากินนะไม่ต้องปลูกเอาหัวก็ได้คือต้นมันกินได้นะทุกคนผัดน้ำมันหอยทำราดหน้าผัดซีอิ๊วอะไรก็ได้คือแบบอร่อย ขอนำเหนอเลยคือแบบมันอร่อยมาก ต้นกะหล่ำปีผัดน้ำมันหอย แต่ว่าเราจะ เอาไปทำราดหน้ากันวันนี้เย็นไหมจะเอาไปทำราดหน้า ต้นกะหล่ำปีอ่อนๆเลย เฮ้ย งามมากๆกะหล่ำปีของเรานะ ไม่เน้นกินหัวเน้นกินต้นนะ ไม่เน้นกินหัวเน้นกินต้นเน้นกินต้นเน้นกินต้นไม่เน้นกินหัว คือเคยปลูกแล้วมันไม่ห่อทุกคนมันห่อมันได้แค่ลูกเท่าแบบ ลูกแค่เนี้ย หัวแค่เนี้ย แล้วมันก็ไม่ไป มันก็ ไม่ไปต่อ ตุยนะคะและนี่คือฟาร์มสุขของเรานะช่องของเรา ฟาร์มสุขของ wawari นะคะ มีทั้ง ต้นกระหล่ำปี นะคะน้า ส่วนใหญ่เป็นต้นกระหล่ำปีนะคะน้ามีอยู่แค่2ต้นอ๋อมีคะน้าหน้าบ้านก็ไปตัดคะน้าหน้าบ้าน เนี่ย คะน้าหน้าบ้านต้นกำลังกินเลยนะ คะน้าน้ำมันหอยคะน้า ปลาเค็มเอ้ยคะน้าหมูกรอบแต่เราจะทำราดหน้า เฮ้ ความสุขของเรา การได้เก็บ ผักที่เราปลูกเอง กินนะคะ ตะกร้านี้จะอยู่ใน ราดหน้าเย็นในเอ้ย คะน้าออกดอก งามๆสวยๆเลยสวยๆเลย สวยมากงามมากไม่มีสาร ไม่มียาฆ่าแมลงนะปลูกเองกินเองจ้า เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นว่ามีอะไรบ้างนะช่วงนี้อ่ะไปดู นี่นะ ต้น พริก คนขายเขาบอกพริกสวนก็คือเหมือนหน้าตาเหมือนก็คือพริกกะเหรี่ยงละมั้งที่เราเรียกกันนะใช่ไหม <laughs> คือไปทำบุญที่วัด หลวงพ่อโตมั้งที่บางพลีใหญ่อ่ะ แล้วก็ไปเดินตลาด โบราณมาก็เจอพริกต้นนี้นะเจอร้านขายต้นไม้แล้วเจอพริกต้นนี้ก็เลย ซื้อมาปลูกไว้กินที่บ้านดีกว่า ก็ยังไม่ได้ซื้อกระถางใหม่มาเปลี่ยนเลยนะ ต้นกล้วยก็เริ่มขึ้นแล้วนะ กล้วย กล้วยหน้าบ้าน เดี๋ยวก็ใกล้เวลาจะ ได้โค่นลงแล้วนะกล้วยน้ำว้าของเรา ก็จะปล่อยต้นอื่นโตต่อไปก็ยังไม่ได้เลือกเลยว่าจะเอาต้นไหนไว้เพราะว่าปลูกเยอะไม่ได้นะมันแน่น ปลูกได้แค่เอาไว้ได้แค่2ต้นนะคะก็กำลังเลือกอยู่กระบองเพชรของเรา น้องฮามาโตะนะคะอันนี้บานไปแล้วเมื่อวาน ส่วนอันนี้กำลังจะบานวันนี้ โซนกระบองเพชรของเราก็ ที่เหลืออันน้อยนิดรอดมาจากหน้าฝนนะคะ นี่ อิชินอปซิสของเราต้นนี้ปลูกมาน่าจะได้ 7-8 ปีแล้วล่ะไม่ออกดอกสักทีทุกคน ออกดอกยากมาก โซนกระบองเพชรของเราก็มีแค่นี้ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ก็นั่นแหละตุยเย่ไปตอนหน้าฝนนะคะนี่เสน่ห์จันแดงของเรางามมาก ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนี่ โซนนี้เป็นโซนไม้ที่ชอบอยู่ร่มๆลำไรนะ งามมาก ไปดูหน้าบ้าน กันบ้างดีกว่าในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต้นวาสนา ที่โตขึ้นเรื่อยๆในบ้านจะมีประมาณนี้คือสวนหย่อมเล็กๆหน้าบ้านของเรา นี่นะคือมะเขือเทศเชอรี่ของเรานะคะ ซื้อพันธุ์มาปลูก ออกลูกแล้วนะคะมะเขือเทศของเรานี่เห็นไหม ลูกแล้วติดลูกเยอะอยู่เยอะอยู่ได้กินแล้วมะเขือเทศ ของเราได้กินแล้วนะได้กินแล้วได้กินแล้ว นี่ จริงๆเราต้องเนี่ยไอ้คือนี่คือหนอนชอนใบนะต้องตัดออกแต่ว่า ยังไม่มีเวลานะเราต้องตัดออกนะทุกคนถ้าหนอนชอนใบนี่นี่นี่เห็นไหม เราเอาล้อยางมาปลูก อันนี้ก็จะเป็นส้มจี๊ดนะ ซึ่ง เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะ ก็เริ่มออกดอกแล้วจ้า ดอกส้มคือจะหอมมากนะ มีกลิ่นหอม ที่คล้ายๆดอกมะลิซ้อนเลย แต่ จะหอมคนละแบบ หอมคนแบบ คนละอย่างนะ อันนี้มันจะหอมแบบ สดชื่นอะคือบอกไม่ถูกอะมันจะเป็นกลิ่นหอมแบบ เฉพาะของมันอะแต่มี อารมณ์กลิ่นคล้ายๆดอกมะลิซ้อนทุกคน กล้วยของเราได้โค่นใกล้ได้โค่นแล้วทุกคน ก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ สำหรับ และนี่คือความภูมิใจของฟาร์ม wawari นะ wawari คนปลูกฟาร์มสุข ผักปลอดสารพิษของเรา ที่เราปลูกเอง มาอัปเดต ผักที่เราปลูกเองให้ดูกันเรื่อยๆนะ ถ้าเราปลูกอะไรเพิ่ม ใน ซีซั่นหน้า <laughs> ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยโตขนาดไหนก็จะมาอัปเดตให้ดูกันใหม่นะคะ มาแบ่งปันความสดชื่น ความสวยงามของ ต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกเอง คนสมัยนี้เนี่ย ยุคนี้เนี่ย ปลูกผักกินเองเยอะนะเพราะว่าผักที่เราซื้อในตลาดมันก็ มียาฆ่าแมลงเยอะเนาะ ถ้าปลูกกินเองได้ก็ดี ถามว่ามีกินตลอด ไหมก็ไม่นะ ผักเนี่ยคือแบบกว่ามันจะโตก็ใช้เวลาเนาะ แต่ว่าพอมันโตแล้วเราก็เก็บกินก็ รู้สึกภูมิใจ ในซีซั่นหน้า ถ้าเราปลูกอะไรเพิ่มแล้วก็จะมาอัปเดตกันให้ดูกันอีกนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ ใน คลิปหน้าว่าจะมีอะไรเพิ่มเติม วันนี้ไปแล้ว ราดหน้าเย็นนี้รออยู่ ไปแล้วนะ
ทุกการปลูก มันคือความสุขในแบบที่เป็นตัวเรา อาจจะด้วย วาเองเป็นคนที่ชอบปลูกเหมือนพ่อด้วย แล้วก็ชีวิตในวัยเด็ก เกิดและเติบโตมากับธรรมชาติ ก็เลยซึมซับตรงนั้นมา ก็เพิ่งมารู้ตัวตอนหลังๆว่าชอบปลูกเหมือนพ่อ แต่ว่าตอนเนี้ย ก็ไม่มีทั้งพ่อและแม่อยู่แล้ว การปลูกก็เลยเป็นสิ่งเดียวในตอนนี้ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข ในแบบที่เป็นตัวเรา แล้วทุกคนล่ะ ความสุขคืออะไร?